เมื่อครั้นพุทธกาลมีพุทธธรรมนายว่าอีกห้าร้อยปีจากนี้ไปจะมีปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกสองท่านมาสนทนาธรรมกันคือพระเจ้ามิลินกษัตริยาราชผู้ยิ่งใหญ่ของชาวกรีกผู้ซึ่งสามารถกรีธาทัพเข้ายึดครองอินเดียได้ส่วนหนึ่งวันหนึ่งทรงไปพบกับพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าพระนาคเสนเป็นผู้ที่สามารถตอบคำถามที่พระองค์สงสัยในเรื่องราวของชีวิตมนุษย์ได้อย่างท่องแท้ ด้วยศรัทธาและประเพณีของชาวกรีกโบราณพระองค์จึงได้สร้างพระพุทธรูปองค์แรกของโลกขึ้นมาตามแนวปรัชญาตะวันตก เรื่องราวของการปุจฉาวิสัชนาของทั้งสองท่าน เป็นเรื่องเหมือนดั่งคบไฟที่ส่องอยู่ในความมืดมิด เป็นการเปิดให้เห็นทางสว่างของชีวิต นั่นคือที่มาของมิลินทปัญหาซึ่งรจนามากว่า สองพัน ปี
นาที ปัญญาสมา ภา
มิลินผู้ยิ่งใหญ่ จะก้าวไปทุกแห่ง ทุกหัวระแหงประกาศนามมิลิน กษัตริย์ ผู้ไร้เทียมทาน
พระนาคเสนเทระก้าวตามพระธรรมคุณ มีหวังบาปบุญ หวังอนัตตา
มิลินกับพระนาคเสนเจรจากันเป็นปุจฉาวิสัชนา
มิลินกับพระนาคเสนเจรจากันเป็นปุจฉาวิสัชนา
เชิญมา
เชิญมา
มาฟังกัน
ตักกศิลาเมืองหนึ่งติดกับเมืองบักเตรีย มหาราชผู้พิทักษ์พระเจ้ามิลิน
ดวงอาทิตย์ยังไม่ทันตกเลย ฉะไหนพวกมันถึงตกตายพ่ายแพ้กันไปหมดแล้ว
<laughs> พระองค์เห็นอะไรมันละลอยไปเมื่อพระองค์ปรากฏในสมรภูมิพะยะค่ะ <laughs> ปอดของพวกมันพะยะค่ะปอดพวกมันลอยกันไปทั้งหมดทั้งกองทัพจะเอาอะไรมาเหลือพะยะค่ะ
อะไรวะ เอ็งล่ะ เอ็งคิดยังไง
ข้าพระพุทธเจ้าไม่ต้องคิดอะไรเลยพะยะค่ะเพราะพระองค์นั้นเปรียบเสมือนพระสุรีสีแสงแห่งตะวันนาฟ้าใสเฉิดไฉลาย
อ้าวพอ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 แค่นั้น ข้าเสียดายอาหารกลางวันที่เพิ่งกินเข้าไป การศึกก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว แม่ทัพมาดิเถอะ
ขอรับพระราชบัญชามหากระแสที่พึงแผ่ขจายขยายไปพองอำไพ
อ้าวพอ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 โอ้ยข้าชักจะขย้อนท้องเข้าไปอีก เออ เจ้าจงจัดการสนามศึกให้เรียบร้อย เอาคนเจ็บของเรากลับไปก่อน ซากสิ่งทั้งหลายก็ทำลายเสียให้หมด อย่าทิ้งไว้เป็นเสี้ยนหนามอีก ส่งทัพหนุนตามพวกมันที่แตกทัพไป ทำลายขวัญและกำลังใจมันให้สิ้น แล้วตั้งมั่นลงค่ายคู คอยตรวจตระเวนดูเหตุการณ์ไปเรื่อยๆ แล้วส่งมาเรือไปรายงานข้าทุกวันวันละสองเที่ยวผลัดมากลางทาง
พระพุทธเจ้าข้าขอรับพระราชโองการใส่เกศาขนตามหน้าตามตัวทั้งหลายอีกทั้งอวัยวะภายในเช่นสมองพังผืดน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำ
อ้าวพอแล้วไปได้แล้วไป
พระพุทธเจ้าข้า
เป้าหมายของเราคือการเข้ายึดครองชมพูทวีป
เราก็ยึดครองทางเหนือหมดแล้วพระองค์มีประสงค์สิ่งใดหรือที่จะกรีธาทัพไปยึดทางใต้อีกพะยะค่ะ
เจ้านี่มันปัญญานิ่มสติน่วม เราตีทางเหนือเพื่อไม่ให้มันเป็นอันตรายต่อเรา เจ้าคิดดูสิ ว่าเราได้อะไรจากทางเหนือมั่ง
โอ้ก็แค่ดินแดนของเล็กๆน้อยๆพะยะค่ะ
เออแล้วถ้าเราตีทางใต้ล่ะเราจะได้อะไร
ก็คงได้ทรัพย์สินเงินทองดินแดนมากกว่าทางเหนือพะยะค่ะ
ทรัพย์สินเงินทองสมบัติต่างๆเราก็มีจนเกินพอแล้วนี่
แล้วพระองค์จะลงตีทางใต้ทำไมหรือพะยะค่ะ
วันนี้เจ้าอยู่ตรงนี้มีนกกระจอกกิน พรุ่งนี้เจ้าเดินไปอีกหน่อยก็จะมีไก่กิน มะรืนนี้เจ้าเดินไปอีกจะมีนกยูงกิน แล้วเจ้าจะเดินไหม
แต่มันก็เหน็ดเหนื่อยกับไพร่พลและพลเมืองนะพะยะค่ะ
อ่าปลูกข้าวไม่ไถนาจะได้กินไหม
ไม่พะยะค่ะ
เจ้าพอจะเข้าใจอะไรบ้างหรือยังหืม
ก็พอจะเข้าใจได้มากขึ้นพะยะค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่ทั้งหมด
อินเดียอยู่ติดกับอะไร
อ๋อติดกับจีนแล้วก็ติดกับอาณาจักรเล็กๆอื่นๆพะยะค่ะ
อืม อินเดียติดกับทะเลสามทะเลเว้ยเข้าใจหรือยัง
อ๋อเข้าใจแล้วพะยะค่ะ
เข้าใจว่าไง
<laughs> ไม่ทราบพะยะค่ะ
เออ เจ้าเป็นอำมาตย์ได้ยังไงวะ
ก็พระองค์ตั้งให้เองนี่พะยะค่ะ
เออข้าสะเพร่าไปหน่อยเอาละ ข้าจะบอกให้ เมื่อเราได้อินเดียเราก็จะมีทางออกทะเลถึงสี่ทางนอกจากอาเรียติกที่เรามีอยู่แล้วกองทัพของเราก็จะไปกวาดทรัพย์สินจากดินแดนต่างๆได้เกือบทั่วโลก เราก็จะเป็นมหาอำนาจแบบที่อเล็กซานเดอร์เคยเป็นมาและเราน่าจะยิ่งใหญ่มากกว่า หายโง่หรือยัง
อ๋อหายแล้วพะยะค่ะ
บุกลงใต้ ยึดอินเดีย
บุกลงใต้ยึดอินเดีย เอาของเขา เป็นของเรา เอาเพชรทองของเขาเป็นของเรา โรตีเขา เรา เอามากิน
โอ้
อย่าหนีนะไอ้หนู
โอ๊ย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 แย่แล้วเรา
<laughs> คราวนี้ไม่รอดแน่ไอ้หนู
อย่าอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
น้อยมาขโมยข้าวโพดฉันทุกวันวันนี้ฉันจะฆ่าแกให้ตายเจ้า
อย่าอย่าเลยครับสงสารผมเถอะครับ
เฮ้ย
หยุดก่อนโยม มีเรื่องอะไรหรือ
อืมหลวงพ่อก็ไอ้เจ้าเด็กคนเนี้ยมันเข้ามาขโมยข้าวโพดของฉันน่ะวันเนี้ยจับได้คาหนังคาเขาเลย ผมจะฆ่ามัน
อย่าอย่าครับ
เดี๋ยวก่อนโยม เขาขโมยมากไหมล่ะ
อืมมากไม่มากผมไม่รู้หรอกแต่ถ้าขโมยของล่ะมันต้องตาย
ข้าวโพดนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหนูขโมยไปทำไมล่ะ
ผมหิวนะครับผมไม่มีอะไรจะกินครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นเด็กคนนี้อาตมาขอบิณฑบาตได้ไหมโยม
ไม่ได้หลวงพ่อ
ทำไมล่ะ
ก็ถ้าให้แล้วผมจะได้อะไรตอบแทนล่ะ
ก็ความดีหรือบุญไงล่ะ
ความดี <laughs> แล้วมันต่างกับข้าวโพดของผมยังไง
ความดีหรือบุญ จะเกิดขึ้นในจิตที่ยินดี ข้าวโพดที่เด็กเอาไปแล้วเป็นของที่ไม่เที่ยง
ที่ว่าไม่เที่ยงน่ะเป็นยังไงหรือพระคุณเจ้า
ไม่เที่ยงนั้นเป็นอนิจจังอนัตตา ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของเวลา
โอ้ยพระคุณเจ้าผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละ
อาตมาจะยกตัวอย่าง ข้าวโพดที่เด็กขโมยมานี่หนึ่งฝัก อีกไม่กี่เดือนมันก็เหี่ยวก็เน่า ส่วนต้นข้าวโพดที่เด็กขโมยมานั้นไม่นานมันก็ออกฝักให้ท่านเหมือนเดิม แต่การให้อภัยนั้นเป็นบุญอย่างหนึ่ง ซึ่งแปลว่าความดี จะติดอยู่ในจิตใจของโยมตลอดไป ฉะนั้นขอให้โยมจงพิจารณาเถิด
เอ๊ว่าแต่พระคุณเจ้าน่ะมาจากไหนและก็จะไปไหนต่อหรือขอรับ อืมนี่ท่านนาคเสนเหล่าบรรดาอาจารย์น่ะมีเรื่องอยากจะขอร้องท่านเรื่องหนึ่ง
มันก็ไม่ใช่เรื่องลำบากใหญ่โตอะไรมากนักหรอก
จุจุจุ
ท่านอาจารย์บอกมาเถอะ เรายินดีจะทำให้เสร็จกิจในทุกๆเรื่อง
เออถ้าเป็นเช่นนั้นอาตมาก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้าง เรื่องมันก็มีอยู่ว่าในเมืองสาคลนครน่ะมีกษัตริย์นามว่าพระเจ้ามิลิน
พระเจ้ามิลินน่ะเป็นกษัตริย์ที่มีคุณธรรม หากแต่
หากแต่อะไรเหรอครับท่านอาจารย์
ก็หากแต่พระเจ้ามิลินนั่นแหละที่ชอบถามคำถามที่เป็นคำถามปรัชญา
แล้วไม่เป็นการดีหรือขอรับที่กษัตริย์ทรงมีความสนใจในทางธรรมและความรู้อื่นๆ
ไอ้ดีนะมันก็ดีอยู่หรอก แต่เมื่อบุคคลเหล่านั้นไม่สามารถให้คำตอบที่ถูกต้องได้ก็ค่อยๆทยอยออกจากเมืองไปคนแล้วคนเล่า ลองคิดดูสิถ้าเมืองเราขาดคนเหล่านี้ไปแล้วเมืองจะเจริญได้อย่างไรล่ะซึ่งก็อาจจะเป็นผลทำให้พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์น่ะบิดเบือนไปได้ในภายหน้าขอให้ท่านจงช่วยแก้ปัญหานี้ด้วยเถิด
ฟิ
ไปไปไป
ชิวเฮ้ยฟิว
ชูชูไอ้เจ้าอีกาบ้าพวกนี้มันมาหาเหยื่ออะไรกันแถวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะไปไป
ชิวชิวไป ไปไอ้ ชิวชิวไป ไป ไอ้ ไปอย่ามาใกล้เทพของฉันไปชิวชิวอุ้ยโอ้ย ตีนะ
นี่ธุลีกายอย่ายิงให้โดนมันนะเดี๋ยวเลือดจะมาเปื้อนเลอะเทอะวิหารอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้หมด
รู้แล้วรู้แล้วข้าแค่ไล่มันเฉยๆนะไม่ต้องตามมาอีกนะเว้ยโอ้ยไป
อ้าวไหนบอกว่ายิงไล่เฉยๆไง นั่นดูเด้เอาสนอนนิ่งเลย อืมทุลิกาย
เอ้ยมันพลาดว่ะ
ทำไมรอบตัวข้าถึงมีแต่พวกไร้สาระหาความอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
พลาดไปหน่อย
เหตุใดพระองค์ถึงตัดอย่างนี้ล่ะพะยะค่ะ เตรียมมาทั้งสองไล่อีกาไปนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วอีกานั้นเป็นสัตว์ไม่ดีเป็นลางบอกเหตุร้ายต่างๆนานาไม่สมควรที่จะมาอยู่ในบริเวณวิหารอันศักดิ์สิทธิ์แม้แต่วินาทีเดียวเลย
ศักดิ์สิทธิ์เลย <laughs> นี่ท่านปุโรหิต ข้าถามจริงๆเถอะท่านว่าเทพเจ้าที่ข้าต้องมาสักการะเป็นประจำเนี่ยอยู่ในวิหารนี่จริงๆเลย
อ่าจริงแท้แน่นอนพะยะค่ะ วิหารแห่งนี้เป็นที่อยู่ของเทพเอเธนาและบรรดาเทพผู้สถิตอยู่บนเทือกเขาโอลิมปัสทั้งหมดซึ่งเทพทั้งหมดนี้เป็นผู้ปกป้องเมืองสาคลนครของเราให้รอดพ้นอันตรายจากข้าศึกนะ
พะยะค่ะ
อืม เอเธนาตั้งชื่อสอดคล้องกันกับกรุงเอเธน ถ้าอย่างนี้เทพที่ปกป้องเมืองข้าไม่ต้องชื่อสาคลนครหน้าอีกองค์เลย
เออ อืม แล้วแต่พระองค์จะมีพระราชบัญชาตามประสงค์ทุกประการพะยะค่ะ
เฮ้ยวันเนี้ยเราเดินเล่นกันมาทั้งวันแล้วนะ ยังไม่เห็นได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยว่ะ